มันแบบมันก้องแกงอันนี้ไม่ดี คันนี้ไม่ดี รถแม็คโครจิ๋ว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 ไขลานปะเนี่ย วันนี้จะมารีวิวของเล่นรถ แน่นอนว่ารถที่อยู่ข้างหน้านี้เรารีวิวไปแล้ว แต่เราจะไปหาสมาชิกใหม่เพิ่มจากร้านของแม่ เดี๋ยวไปดูกันครับว่าจะเอาอะไรมารีวิว แจมได้มาอีกสองถุงนะสำหรับของเล่นรถราคาถุงละ ยี่สิบห้า บาทนะ ถุงละ ยี่สิบห้า บาท เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะน่าสนใจสักแค่ไหน ขอเริ่มกันที่ถุงแรกก่อนนะ มีอยู่สามคัน บอกเลยว่ามีแมคโครจิ๋วจิ๋วมาก จิ๋วแบบจิ๋วจิ๋ว <laughs> อ่ะเดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะเพื่อนๆ อ่าก็จะมีสติกเกอร์การ์ตูนด้วยนะฮะแต่ว่าไม่เอาออกนะ ลิขสิทธิ์ <laughs> อ่ะ นี่ เฮ้ย รถสามคัน นี่ อ่ะอ่ะดูอันนี้ก่อนละกันนะ อันนี้ก็จะเป็นรถสีแดงกับรถคันสีสีเทา สีบลอนด์อะไรอย่างนี้นะ บอกเลยว่า กองแกงมาก กองแกงมากถึงมากที่สุด ดูดิ มันดูเหมือนแบบรถมันเบี้ยวอ่ะ ดูดิทุกคน <laughs> มันเหมือนแบบ มันเหมือนรถที่พังแล้วอะไรอย่างเงี้ยดูดิ วิจารณ์ได้นะจากร้านแม่ <laughs> มันแบบมันก้องแกงอันนี้ไม่ดี คันนี้ไม่ดี อ่ะแต่คันสีแดงโอเค อ่ะวัสดุโอเค คันสีแดง เพราะฉะนั้นนะฮะ ก่อนที่จะเลือกซื้อก็อย่าลืมดูให้ดีก่อนนะ เพราะว่าอาจจะได้ของไม่ดีก็ได้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะฮะ เอามาละ เราก็เอามาสะสมเป็นคอลเลกชันของเรา ทีนี้มาดูไฮไลท์ของเราดีกว่านะครับ หลายคนน่าจะรอคันนี้อยู่ รถแม็คโครจิ๋ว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  อ่ะ บอกเลยว่ามันดูเหมือนกับ ของที่ ของเล่นมือสองหรือเปล่าเนี่ย หรือว่าของที่แบบเกรดไม่ดีอ่ะเพื่อนๆ ดูสิ มันดูไม่สะอาดเลยนะฮะ เนื่องจากเป็นร้านของคุณแม่ผมเองนะ เพราะฉะนั้นผมก็จะวิจารณ์ตรงๆได้นะครับว่า เฮ้ย อันเนี้ยมันแบบมันเหมือนของไม่ดีเลยนะ แล้วก็ เหมือนของหลุด คิว ซี อะไรแบบเนี้ย พอเราเห็นแล้วก็รู้สึกกังวลนิดนึงนะฮะ ในช่วงสถานการณ์โควิดแบบนี้ ก็ถ้าอันไหนฉีดแอลกอฮอล์ได้ก่อนเล่นก็ฉีดไปก่อนนะ จะได้แบบรู้สึกสบายใจเวลาเราเล่น ก็ลองดูละกันนี้นะ แต่ แต่รู้สึกมันแข็งแรงมันไม่ได้แบบ อะไรขนาดนั้นนะ แต่ก็นั่นแหละ รู้สึกเหมือนแบบของเล่นที่แบบหลุดสเปคมา หรือว่าเพราะที่เขาเอามาขายถูกได้ เพราะว่าไม่ได้มาตรฐานตามที่เขาอยากจะได้อะไรแบบนี้ เขาก็เลยเหมือนแบบเลขายมาให้มันถูกๆ ซึ่งอันนี้มันก็เป็นของเล่นแผง ก็คือเหมือนแบบเขาก็จับมัดรวมกันมาอะไรแบบนี้นะ อ่ะ มาดูของเล่นอีกชิ้นหนึ่งในคลิปนี้ก็เป็นรถแม็คโคร ขนาดกลางละกัน เฮ้ย แถมไอ้นี่มาด้วยแหละ ไม่รู้ว่าคืออะไรอ่ะ อ่า อ่ะ ก็จะเป็นแบบตัวต่อหุ่นยนต์ ก็คือจะต่อเป็นตัว อ่า ที่ผมดูมันจะเป็นเหมือนแบบซามูไรอ่ะเพื่อนๆ เอาออกยากอีกแล้ว เดี๋ยวหากรรไกรก่อน ผมจะให้เพื่อนๆดูแค่คร่าวๆนะ มันจะเป็นแบบประมาณนี้นะ ผมไม่ต่อเพิ่มนะ <laughs> ขี้เกียจ มาดูของเล่นรถแม็คโครเลยดีกว่า นี่อีกหนึ่งไฮไลท์ อันนี้ดูเหมือนจะเป็นของดีอยู่นะ เออ เออ อันนี้ดูโอเคอ่ะ นี่นะ ลองดู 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 อันนี้ก็ขยับได้ดีอยู่ ตรงนี้ก็ข้อต่อเอ้ยแข็งแรง เออ ดีดี ไหน ลองเลื่อนดูสิ ไขลานปะเนี่ย ไขลานได้ ตื่นเต้นกับการที่รถไขลานได้นะเพื่อนๆ เพราะว่าเออราคามันก็ไม่ได้แพงมากเนาะ ยี่สิบห้าบาท แล้วก็วัสดุดีโอเค อันนี้รู้สึกได้ของใหม่ เออ แล้วไขลานได้นี่แหละประเด็น นั่นแน่ เอ้ย ดี อันนี้ชอบ อ่ะ เดี๋ยวเรามาลำลึกความหลังนิดนึงนะ สำหรับของที่เรามีอยู่แล้วเนาะ อ่ะ เดี๋ยวมาสรุปก่อน อันนี้คือรถที่เราเพิ่งแกะมาแล้วก็คันนี้เนี่ยสภาพแบบ เหมือนไปคว่ำมาแล้วอะเพื่อนๆ แต่อันเนี้ยโอเค อันนี้ใช้ได้ แล้วก็ในเรื่องของแมคโครก็ได้มาสองคันนะ วันนี้ เป็นแมคโครจิ๋ว อันนี้จิ๋วจริงๆ แล้วก็อันนี้อีกแมคโครกลางๆแล้วกัน เพราะว่ามันมีแมคโครที่ใหญ่กว่าอันหนึ่งนี้ อ่ะ นี่ นี่นี่คือเหมือนแบบว่าแมคโครสามอันนี้ เรียงขนาด เรียงตามไซส์เลย แล้วก็อันนี้เป็นรถขนสัตว์นะ เราเคยเอามารีวิวแล้วเหมือนกันไปลองตามหาคลิปเก่าๆดูเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นรถแบบ biker อะไรอย่างเงี้ย เออ นี่ อันนี้ก็ไขลานได้นะ อ่า อันนี้ก็ดีอยู่ แล้วก็อันนี้เป็นรถทหาร เออ ยืมลุงตู่มา <laughs> กลับมาก่อน <laughs> อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบรถจิ๋วๆอยู่อะไรแบบนี้นะ นี่เป็นแบบรถเหมือนแบบว่าขนถังสารพิษอะไรเงี้ย แล้วก็นี่ รถแบบบู๊ด บู๊ด <laughs> ก็มีหลากหลายแบบนะ เพื่อนๆชอบแบบไหนก็คอมเมนต์มาบอกกันได้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปรีวิวรถของเล่นแบบนี้อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกนะครับ จะได้ไปหามาเพิ่ม หรือว่าอยากจะให้รีวิวอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้ ถ้าหาอะไรไม่ได้ก็จะเอามารีวิวอีก นี่คือเรื่องราวในวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้ <laughs>